สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชาภาษาจีน 4สำหรับนักเรียน ชั้นม.4/6 ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เนื่องจากมีนักเรียนจำนวนค่อนข้างน้อยนะคะ เราซื้อก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะใช้วันนี้จะเป็นคาบที่ทบทวนเนื้อหาให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ถือว่าคลิปนี้ใครที่ไม่ได้เข้ามาวันนี้ก็มาดูเนื้อหาของวันนี้แล้วก็เอาไปใช้ในการเตรียมสอบได้นะคะโอเคค่ะงั้นบทที่ 1 ที่เราเรียนกันไปนะคะ คนไหนที่เคยขาดเรียนคาบไหนก็ถือว่าคาบนี้เป็นคาบทบทวนสำหรับเตรียมสอบแล้วกันนะคะ เนื้อหาแรกที่เราเรียนกันไปเนื้อหาแรกเลยนะคะ ชื่อเรื่องว่า จิ๋วเย่ชี่เป่ยจิง旅游最好ยาวๆสักนิดนึงนะคะ ถ้านักเรียนจะเท่าที่นักเรียนถ้านักเรียนจะพอจำได้เนี่ย เราจะเน้นคำว่าจุ้ยค่ะ จุ้ยเป็นไวยากรณ์ของเรื่องนี้เลยนะคะ จุ้ยแปลว่าที่สุดค่ะ ที่สุดนะคะ จุ้ยนะคะ โอเค เรามาดูคำศัพท์ทีละคำค่ะเนี่ยครูจะ ดูคำที่ครูคิดว่าครูน่าจะออกอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ คำแรกเลยนะคะคำแรกมาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ คำแรกเลย จริงๆคำนี้เรียนตั้งแต่ เทอมที่แล้วนะคะคำนี้จะออกเสียงว่า ชี่นะคะชี่ชี่แปลว่าไปค่ะชี่แปลว่าไปนะคะอ่ะมาดูกันว่าเราไปที่ไหนนะคะอ่ะสถานที่ที่เราไปนะคะ ที่แรกเรียกว่าเป่ยจิง เป่ยจิงนะคะเป่ยจิงก็คือปักกิ่งนั่นเอง ปักกิ่งนะคะ เป่ยจิง ดังนั้นถ้าเราบอกว่าไปปักกิ่ง แล้วก็ใส่ชี่เข้าไปข้างหน้า ชี่เข้าไปข้างหน้า รวมกันเป็นชี่เป่ยจิง ชี่เป่ยจิงนะคะ แปลว่าไปปักกิ่งนั่นเองนะคะ ไปปักกิ่งนั่นเอง เด็กๆ ตอนนี้เหลือกี่คนคะเนี่ย ต่อไปนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะอ่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะ ออกเสียงว่าหลี่โหย หลี่โหย หลี่โหยแปลว่าท่องเที่ยวค่ะ ท่องเที่ยว เราจะพูดประโยคที่ว่าไปท่องเที่ยวที่ปักกิ่ง ไปท่องเที่ยวที่ปักกิ่ง ก็จะเป็นเรียงตามนี้นะคะ ไปที่ไหนก่อนแล้วค่อยไปทำอะไรนะคะอ่ะอันนี้คือไปนะคะ ไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาไว้หนูเอาไว้ดูทบทวนนะคะ อันนี้ไปที่ไหนก่อน ไป ที่ไหนนะคะ แล้วว่าไปทำอะไรนะคะ ดังนั้นเราก็จะเรียงตามนี้เลยนะคะ ไปชี่นะคะ ที่ไหนก็คือเป่ยจิงอ่ะไปทำอะไรหลี่โหยก็คือไปท่องเที่ยวนั่นเอง รวมกันก็คือชี่เป่ยจิงหลี่โหยไปเที่ยวที่ปักกิ่งค่ะ ไปเที่ยวที่ปักกิ่ง อย่างน้อยเป่ยจิงออกสอบแน่นอนนะคะ เป่ยจิงนะคะ ออกสอบแน่นอนนะคะ เป่ยจิง ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ คำต่อไปคำนี้ก็ถือเป็นไวยากรณ์หลักของเรื่องนี้เช่นกันถือเป็นไวยากรณ์หลักของเรื่องนี้เช่นกันนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเย่าค่ะเย่าเย่าแปลว่าอยากหรือต้องการนะคะอยากหรือต้องการนะคะเย่าโอเคต่อไปค่ะ下一个คราวนี้วิธีการใช้ก็คือเย่านะคะคำนี้ตามด้วยกริยาค่ะ อย่างเมื่อกี้เราเรียนกริยาไปตัวหนึ่งใช่ไหมคะคำว่าไปใช่ไหมคะดังนั้นอยากไปก็คือเย่าอะไรคะ เย่าชี่ เย่าชี่เย่าชี่แปลว่าอยากไปหรือต้องการไปนั่นเองนะคะคราวนี้อยากไปไหนอยากไปไหนนะคะ เราก็เรียนตามนี้เลย我ก็คือเป็นไงคะ ฉัน เย่าเมื่อกี้นะคะอยากหรือต้องการนะคะ ตามด้วยชี่เป็นกริยาค่ะแปลว่าไปค่ะ ตามด้วยสถานที่นะคะสถานที่ของเรานะคะก็คือเป่ยจิงก็คือปักกิ่งนั่นเองนะคะปักกิ่ง ตามด้วย หลี่โหยที่เป็นกริยาของเรานะคะที่เป็นว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนนะคะก็แปลว่าท่องเที่ยวค่ะ รวมกันนะคะก็จะเป็น รวมกันก็จะเป็น我要去北京旅游我要去北京旅游ดังนั้นไวยากรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ครูออกแน่นอนนะคะคือคำว่าเย่าค่ะเย่าที่แปลว่าอยากหรือต้องการจะตามด้วยกริยานะคะจะตามด้วยกริยานะคะ ประโยคนี้จะแปลว่าฉันต้องการไป ท่องเที่ยวที่ปักกิ่งค่ะต่อไปค่ะ下一个 ลองดูวิธีการใช้เย่านะคะเราลองบวกกริยาที่เราเคยเรียนนะคะเราเคยเรียนคำว่าเฮอนะคะเฮอแปลว่าดื่มดังนั้นเย่าเฮอก็แปลว่าอยากดื่มค่ะต่อไปค่ะ下一个下一个นะคะตัวอย่างเช่น我要喝茶我要喝茶ฉันอยากดื่มชาค่ะฉันอยากดื่มชานะคะ ต่อไปค่ะ要吃要吃吃แปลว่ากินดังนั้น要吃ก็แปลว่าอยากกินอยากกินนะคะ下一个คราวนี้เป็นประโยคนะคะ我要吃米饭我要吃米饭ฉันอยากกินข้าวฉันอยากกินข้าวนะคะอันนี้คือวิธีการใช้เย่าก็ไม่มีอะไรเย่าบวกกริยาแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ我要去北京旅游我要去北京旅游ฉันอยากไปเที่ยวที่ปักกิ่งค่ะโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นศัพท์ที่เราซื้อไม่ได้เน้นมากนะคะแต่ว่าเอาไปใช้ในบทสนทนาละกันนะคะคำนี้ออกเสียงว่า觉得觉得แปลว่าคิดว่ารู้สึกว่าค่ะต่อไปนะคะต่อไปค่ะ什么时候什么时候แปลว่าเมื่อไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะ什么时候วิธีใช้นะคะก็คือจะบวกกริยาค่ะ จุดๆเมื่อไหร่ไปทำสิ่งนี้เมื่อไหร่ตัวอย่างเช่นค่ะตัวอย่างเช่น什么时候去สมมติ什么时候去ก็จะแปลว่าไปเมื่อไหร่นะคะ什么时候去ก็จะแปลว่าไปเมื่อไหร่นะคะอ่ะต่อไปค่ะคำนี้บอกเลยเป็นไวยากรณ์หลักของบทนี้นะคะออกเสียงว่าจุ้ยค่ะ จุ้ยตัวนี้ออกสอบแน่นอนจุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะที่สุดอ่ะจุ้ย จะวิธีใช้คือจุ้ยจะตามด้วยนะคะกริยาค่ะกริยาตัวอย่างเช่น หรือบวกด้วย adjective ก็ได้ได้ทั้งสองแบบเลยแต่ในที่นี้นะคะ ถ้าบวกกริยาก็เช่นจุ้ยสีฮวนอะไรก็ว่าไปแต่ในที่นี้อ่ะเดี๋ยวขอเป็น adjective ก่อนตัวอย่างที่จะให้ดูอันแรกคือ adjective นะคะมาดูค่ะอ่ะ adjective ตัวนี้นะคะอ่านว่าหาวหาวหาวแปลว่าดีค่ะดังนั้นจุ้ยหาวแปลว่าดีที่สุดค่ะดีที่สุดนะคะดีที่สุด อ่ะต่อไปค่ะ เป็นประโยคค่ะเป็นประโยคนะคะ你觉得什么时候去最好อ่ะ你คุณ觉得คิดว่า什么时候เมื่อไหร่去ไป最好ดีที่สุดคุณคิดว่าไปเมื่อไหร่ถึงดีที่สุดไปปักกิ่งเมื่อไหร่ถึงดีที่สุดนะคะอ่ะต่อไปค่ะ下一个คราวนี้มาดูนะคะว่าไปเมื่อไหร่นะคะ ถ้าในที่ถ้าประเทศจีนเราจะไปปักกิ่ง ฤดูกาลที่ดีที่สุดที่ไปปักกิ่งคนจะไปนะคะคือจิ๋วเย่ค่ะจิ๋วเย่ก็คือเดือนกันยายนที่เป็นช่วงที่อากาศ ไม่หนาวไม่ร้อนนะคะแป๊บนึงค่ะพัสวีครูเช็คชื่อให้หนูนะลูกแป๊บนึงนะคะ หนูมาเพิ่มนะคะคุณครูเช็คชื่อให้เนาะ เด็กๆวันนี้พัสวีวันนี้ครูเป็นอัดคลิปทบทวนให้นะคะเพราะว่า นักเรียนน้อยมากนะคะครูเลยไม่ขึ้นเรื่องใหม่นะลูก อ่ะต่อไปค่ะดังนั้นทั้งประโยคนะคะจิ๋วเย่แปลว่าเดือนกันยาค่ะชี่แปลว่าไปเป่ยจิงปักกิ่งจุ้ยที่สุดห่าวแปลว่าดีแปลว่าจิ๋วเย่ชี่เป่ยจิงจุ้ยห่าวนะคะแปลว่าเดือนกันยายนไปปักกิ่งดีที่สุดค่ะจิ๋วเย่ชี่เป่ยจิงจุ้ยห่าวอันนี้ครูอาจจะออกข้อสอบก็ได้นะว่าไปปักกิ่งเมื่อไหร่จะดีที่สุดเมื่อไหร่เดือนไหนจำนะคะเดือน9ค่ะเดือน9เดือนกันยายนเป็นช่วงที่อากาศไม่หนาวไม่ร้อนนะคะอันนี้เป็นแนวข้อสอบนะลูก หนูถ้าหนูไม่ได้ฟังตอนนี้ก็มาฟังคลิปย้อนหลังของครูได้นะคะอ่ะต่อไปนะลูกดังนั้นศัพท์ที่เราเรียนไปจะมีเย่าศัพท์ที่เป็นเน้นนะคะเย่าแปลว่าอยากหรือต้องการค่ะ ตามจะใช้เวลาใช้ตามด้วยกริยานะคะเช่นเย่าชี่เย่าเฮอเย่าชื่อนะคะต่อไปค่ะชี่ไปค่ะเป่ยจิงปักกิ่งค่ะ旅游ท่องเที่ยวค่ะ觉得คิดว่ารู้สึกว่า什么时候เมื่อไหร่นะคะจุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะแล้วก็จิ๋วเย่เดือนกันยายนค่ะอ่ะแนวข้อสอบก็คืออย่างน้อยคำว่าจุ้ยใช้ยังไงบวกกริยานะคะบวก adjective ก็ได้นะคะเมื่อไหร่ไปปักกิ่งที่สุดก็จำนะคะเดือนกันยายนค่ะเดือนที่9จิ๋วเย่นะคะต่อไปค่ะ เย่าก็ออกนะคะเป็นไวยากรณ์หลักนะคะต่อไปค่ะ อันนี้ครูขอข้ามนะไม่งั้นมันจะช้านะคะต่อไปค่ะอันนี้คือครั้งที่2ที่ครูสอนจะเป็นเรื่องกีฬานะคะกีฬานะคะ คำว่ากีฬาจะออกเสียงว่า运动运动แปลว่ากีฬาค่ะ运动นะคะ คราวนี้ เราจะถามว่าคุณชอบกีฬาอะไรนะคะเราก็เอาคำว่า什么ที่แปลว่าอะไรวางหน้า运动ค่ะรวมกันเป็น什么运动什么运动กีฬาอะไรนะคะคราวนี้เป็นประโยคจริงๆมันเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนมาตั้งแต่ม.ต้นนั้นเลยนะคะอย่างเช่นคำว่า喜欢แปลว่าชอบเรียนแล้วตอนม.ต้นเรียนแล้ว什么แปลว่าอะไร运动แปลว่ากีฬารวมกันเป็น你喜欢什么运动你喜欢什么运动คุณชอบกีฬาอะไรนะคะคุณชอบกีฬาอะไรนะคะต่อไปค่ะ下一个 คราวนี้นะคะเตะค่ะออกเสียงว่าที ทีแปลว่าเตะ ทีนะคะเราซื้ออาจจะออกก็ได้ว่าสมมติมีคำว่าฟุตบอลแล้วก็มีแบบคำว่าเตะคำว่ามีกริยาแล้วลองดูว่าเราจะใส่คำว่าอะไรจำไว้ว่าทีตัวเนี้ยจะใช้กับฟุตบอลนะคะ เตะนะคะแปลว่าเตะ ดังนั้นมาดูคำว่าฟุตบอลค่ะฟุตบอลคือจูฉิว จูฉิวจูฉิวแปลว่าฟุตบอลนะคะจูฉิวนะคะดังนั้นรวมกันเป็นที่จูฉิว ที่จูฉิวเราซื้ออาจจะเว้น จุดจุดจูฉิวก็ต้องเติมทีนะคะทีที่แปลว่าเตะนะคะนี่เป็นแนวข้อสอบนะคะ ต่อไปค่ะเป็นประโยคค่ะ我喜欢踢足球我喜欢踢足球ดังนั้นแนวข้อสอบก็คือเราซื้ออาจจะถามว่ากีฬามีรูปกีฬามาให้แล้วถามว่าอันไหนคือกีฬาอะไรถ้าจูฉิวก็คือฟุตบอลนะคะหรือถ้า我喜欢จุดจุดจุดจูฉิวที่เว้นไว้ก็คือคำว่าเตะนั่นเองคำว่าเตะนั่นเองนะคะ ดังนั้นแปลว่าฉันชอบเตะฟุตบอลฉันชอบเตะฟุตบอลนะคะ ก็ต้องจำว่าทีกับจูฉิวใช้คู่กันนะคะ ตอนนี้นะคะต่อไปค่ะคราวนี้จุ้ยที่เราซื้อบอกว่าเป็นไวยากรณ์หลักจุ้ยแปลว่าที่สุดจุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะดังนั้นนะคะจุ้ยบวกกริยาก็ได้หรือบวกกับ adjective ก็ได้นะคะ adjective ก็ได้นะคะดังนั้นในที่นี้นะคะถ้าเราบอก ถ้าเรื่องที่แล้วบวก adjective ก็คือจุ้ยห่าวดีที่สุดแต่ในที่นี้บวกกริยานะคะเรามาดูว่าบวกกริยาตัวไหน กริยาตัวนี้ก็คือ喜欢ที่แปลว่าชอบนั่นเอง喜欢แปลว่าชอบดังนั้นชอบที่สุดก็คือจุ้ย喜欢จุ้ย喜欢แปลว่าชอบที่สุดชอบที่สุดดังนั้นนะคะ 你最喜欢什么运动你最喜欢什么运动แปลว่าคุณชอบกีฬาอะไรมากที่สุดนะคะมาดูกันค่ะ สมมุติเราจะตอบนะคะ ฉันชอบเตะฟุตบอลมากที่สุดก็จะบอกว่า我最喜欢踢足球我最喜欢踢足球ฉันชอบเตะฟุตบอลมากที่สุด ฉันชอบเตะฟุตบอลมากที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมนะการใช้จุ้ยนะคะ บวกกริยานะคะ ไม่ก็บวก adjective นะคะ บวกได้2แบบเลย นี่นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูกริยา มาดูกีฬาอื่นๆที่ครูเราซื้อเพิ่มเติมมาให้นะคะ เมื่อกี้เราเรียนคำว่าทีนะคะ ทีที่แปลว่าเตะนะคะ คราวนี้เรามาดูคำว่าตา ตา ตาตัวนี้นะคะ ตาตัวนี้นะคะ แปลว่าเล่น เล่นในที่นี้คือเป็นกีฬาที่ใช้มือ เช่น วอลเลย์บอลนะคะ วอลเลย์บอลนะคะ หรืออาจจะเป็นบาส บาสเกตบอล ปิงปองนะคะ เทนนิส หรือ แบดมินตันนะคะ ดังนั้นมาดูที่กีฬาค่ะ กีฬาแรกนะคะ อ่านว่าตาหลานฉิว ตาหลานฉิวนะคะ ตาหลานฉิว ตาหลานฉิวก็แปลว่า อะไรคะ ตาหลานฉิวก็คือเล่นบาสเกตบอลนั่นเอง ดังนั้นเราอาจจะมีรูปมาให้ถามว่าเนี่ยเป็นกีฬาชนิดไหน อันนี้คือกีฬาชนิดไหนนะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะมีหลานฉิวแล้วเว้นข้างหน้ามาให้แล้วถามว่าคือคำคำไหนที่ต้องเอามาเติมหน้าหลานฉิวก็คือตานะคะ ตา ตาหลานฉิว ต่อไปค่ะ กีฬาชนิดที่2ก็คือไผฉิวนะคะ ไผฉิว ไผฉิวก็คือวอลเลย์บอลนั่นเองนะคะ เราซื้ออาจจะมีรูปแล้วถามว่ากีฬาชนิดไหนนะคะ ว่าไผฉิวนี่คืออะไร ดูจากรูปแล้วคือกีฬาอะไรนะคะ หรืออาจจะมีไผฉิวมาแล้วถามว่าข้อใดใช้กริยาที่ถูกต้อง ก็จะมีทีมีตา มีอะไรก็ว่าไป นักเรียนก็ต้องใช้คำว่าตาที่แปลว่าเล่นนะคะต่อไปค่ะ อันนี้เราซื้อสอนไปแค่ อันนี้นะคะ พิงพังฉิวนี่ง่ายมากเลย ถ้านักเรียนเจอในข้อสอบนะคะ พิงพังก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นคำเลียนเสียงก็คือปิงปองนั่นเองนะคะ ดังนั้นตาพิงพังฉิว ตาพิงพังฉิวนะคะ เล่นปิงปองนะคะ ดังนั้นพิงพังฉิวตัวนี้ใช้ตานะคะ ก็อาจจะออกทั้งชื่อกีฬาหรืออาจจะออกทั้งว่าใช้กริยาตัวไหนในกับพิงพังฉิวนะคะ ต่อไปค่ะเชียอีเกอร์ ดังนั้นนักเรียนเวลาจำนะคะ ก็ให้จำเนี่ยมันจะมี2คำนะคะ ก็คือที่นะคะกับตานะคะ ทีก็แปลว่าเตะใช้กับกริยาที่ใช้เท้าเตะนะคะ ใช้กับกีฬาที่ใช้เท้าเตะ หรือตาใช้กับกีฬาที่ใช้มือเล่นนะคะ ก็จำด้วยอันนี้ออกด้วยละกันนะคะครูจะออกพิงพังฉิวด้วยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างง่ายนะคะ พิงพังฉิว ถ้าวันนี้ครูอัดคลิปไม่ครบครูจะอัดที่เหลือให้นะคะ มันจะมีอีกเรื่องนึงแล้วก็ค่อยเอามาสอบมาใช้สอบนะคะ ดังนั้นดูจากชื่อกีฬานะคะ ก็จะมีจูฉิวค่ะ จูฉิว หลานฉิว ไผฉิว แล้วก็พิง พังฉิวนะคะ พิงพังฉิว โอเคเหลือเวลาประมาณ3นาทีนะคะ ครูก็ทวนให้เท่าที่ได้นะคะ ดังนั้นนี่คือศัพท์ที่จะออกค่ะ 1运动最喜欢踢足球打篮球排球และ乒乓球ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นศัพท์ที่น่าจะออกสอบนะคะ คิดว่าออกสอบนะคะอ่ะดังนั้นมาดูประโยคค่ะ你最喜欢什么运动你最喜欢什么运动คุณชอบกีฬาอะไรมากที่สุดนะคะ เวลาตอบค่ะ我最喜欢踢足球我最喜欢踢足球ฉันชอบเตะฟุตบอลมากที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ下一个我最喜欢打篮球我最喜欢打篮球ฉันชอบเล่นบาสเกตบอลมากที่สุดค่ะ ต่อไปค่ะ下一个我最喜欢打排球我最喜欢打排球ฉันชอบเล่นวอลเลย์บอลที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะอ่ะ我最喜欢แล้วไงต่อคะ打อ่ะเอาสีดำแล้วกันแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ打นะคะ พิง แล้วก็พังฉิวนะคะ我最喜欢打乒乓球ค่ะ โอเค อันนี้ออกแน่นอนนะ ทั้งรูปประโยค ทั้งคำศัพท์ชื่อกีฬา แล้วก็กีฬาชนิดนั้นๆนะใช้กับกริยาตัวไหน เช่น打หรือ踢นะคะ ต่อไปค่ะ อ่ะ คราวนี้วิธีการใช้最อ่ะ ลองดู我最喜欢ชอบอะไรที่สุดได้อีกได้บ้างนะคะ我最喜欢喝茶我最喜欢喝茶ฉันชอบดื่มชาค่ะ ฉันชอบดื่มชานะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ我最喜欢吃面แล้วก็เถียวค่ะ我最喜欢吃面条ฉันชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากที่สุดนะคะ ก็คืออย่างน้อย ขอให้เรียนรู้จักคำว่าจุ้ยนะคะ จุ้ยแปลว่าอะไร จุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะ จุ้ยแปลว่าที่สุดนะคะ อ่ะ เหลือนาทีเดียว สุดท้ายแล้วค่ะ我最想去北แป๊บนึงนะคะ北京旅游我最想去北京แล้วก็旅游นะคะ我最想去北京旅游ก็จะแปลว่า ฉันนะคะ เป็นไงคะชอบนะคะอ่ะไม่ใช่ชอบค่ะโทษที อยากที่จะเป็นไงคะ อยากที่จะไปเที่ยวปักกิ่งมากที่สุดเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราแบบต้องการมากที่สุดก็จะใช้จุ้ยนะคะตัวนี้จุ้ย อย่าลืมนะต้องจุ้ยออกสอบแน่นอนอ่ะนักเรียนคะ อ่ะนักเรียนเนื่องจากเวลาหมดแล้วนะคะเด็กๆก็เหลือน้อยมากตอนนี้เหลือ6คนเองนะคะเดี๋ยวยังไม่จบนะคะยังเหลืออีกเรื่องนึงเราซื้อจะอัดคลิปต่างหากให้ก็ถ้าใครที่ไม่ทันตรงไหนก็มาทบทวนนะคะเรามาทบทวนในนี้กันนะคะงั้นก็เราซื้อก็ขอจบคาบเพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปอัปโหลดให้แล้วก็นักเรียนที่ไม่ได้เข้ามาหรือฟังไม่ทันหรือยังไงก็ มาดูนะคะมาดู เหล่าซื้อนะมาดูนะคะว่า เขาเรียกว่าอะไรว่าเอาเนื้อหาที่ได้มาไปใช้ในการสอบกลางภาคนะคะงั้นเราซื้อขอจบคาบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะใจเจียนค่ะ